สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องรัชดา เอส ยู นะคะ วันนี้เรามาทำชาโซดาเลมอนกันนะคะ เราจะใช้กระป๋องนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โดยใช้หม้อนะคะ สกัดน้ำชาออกมาค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เติมน้ำในหม้อค่ะเราเติมน้ำแล้วนะคะ เราก็เอาถ้วยใส่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมใบชา ใบชาไทยนะคะ ลงไป เติมใบชาลงไปนะคะ ให้เต็มถ้วย อันนี้นะคะ ให้เต็มพอดีไม่ต้องอัดแน่นนะคะ หอมหอมใบชาเราใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ เราก็ปิดฝาให้แน่นนะคะ วันนี้เราใช้หม้อใบนี้ค่ะ น้ำชาหอมๆค่ะ น้ำชาหอมๆของเราได้แล้วนะคะน้ำผึ้ง สิบมิลลิลิตร นะคะ เรารักสุขภาพค่ะ เราไม่ใช้น้ำตาลนะคะ จากนั้นเราก็เติมน้ำผึ้งลงไปเลยนะคะ น้ำผึ้งแท้นะคะ น้ำผึ้งธรรมชาติด้วยค่ะ ไม่ใช่น้ำผึ้งเลี้ยงนะคะ เราก็คนค่ะ เติมโซดาลงไปเลยค่ะ เติมโซดาลงไปเลยนะคะเติมน้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วนะคะค่ะ ชามะนาวโซดาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วนี้นะคะ เป็นแก้วสุขภาพค่ะ เพราะไม่มีน้ำตาลค่ะ เราใช้น้ำผึ้ง ความหวานได้จากน้ำผึ้งแท้ น้ำผึ้งป่าค่ะ อย่าลืมไปทำตามนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ